โอ้ ตัวใหญ่มากดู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  กังเนี้ยดูดิ กังมันเยอะมากเลยอะ ยังไง เอายังไงเอายังไงเอายังไง <laughs> พออ่ะเริ่มต้นจากการกินกั้งก่อนเลยแล้วกัน มันอร่อยมากคือน้ำมันอร่อยมากแบบ มันจะเป็นแบบทอดกระเทียมนะคะ เคยมาถ่ายที่นี่แล้วโดนด่าไปทีนึง เกิดมามากขึ้น ดูดปูดูดกุ้ง ดูเฟกเหมือนไม่น่าอร่อยขอโทษนะคะที่เป็นคนกินอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นคนเต็มที่กับการกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่เรียบร้อยถ้าเกิดไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจมันดูอรรถรสแต่ว่าจริงๆเป็นคนกินแบบดูอร่อยอยู่แล้วอะแล้วก็เป็นคนใช้มือ เนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จิ้มจิ้มแบบแซ่บๆ
เนี่ยสุดท้าย จานสุดท้าย หนูสั่งสองจานเหรอ
สั่งจานเดียวนี่ไม่ใช่
สั่งจานเดียวลูก กินจะหมดอยู่แล้ว
อร่อยอะใช้ได้เลยอะ นะ แล้วก็จีเด็ด แต่ถ้าเกิดกินกุ้งแม่น้ำต้องไม่กินพวกยุทธยาเนาะ แต่ว่าคุณแม่อยากกินก็เลยสั่งมาให้คุณแม่กินด้วยเด้อเด้อต้อยอร่อยไหมคะ
อร่อยลูก
วันนี้ใส่เสื้อแดงด้วยนะ อาจิงเจียงหยงอีอาจิงนี่หวนใจ แปลว่าอะไรไม่รู้ ทางตัวทางตัว
ตัวทาง
แปลว่าอะไรวะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยหัวมันอะ โอ้ย น้ำจิ้มอย่างนี้นะ
ร้านไม่ได้ขายร้านหรอก พรุ่งนี้วันถือลืมไปวันนี้วันไหว้แล้วเราหยุดเลย
แล้วแบบ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ
พรุ่งนี้วันถือเขาไม่ให้ล้างนู่นล้างนี่ พรุ่งนี้คิวอีกไง
นะ
เปิดจับโงน
ไปต่อ
ไปต่อ พอกินไม่เป็นไร
อะไรคือแม่เราไปต่อ
แม่สั่งให้กินกุ้ง
กินเลยลูกกินเลยกินเลย พอ กินเลยลูก
แต่ชอบกินหัว ตัวไม่กินกินแต่หัว เป็นเหมือนกันมากใครเป็นเหมือนกันบ้างยกมือขึ้น อย่างเงี้ยชอบกินอย่างเงี้ย
แต่ข้าว
ใครมันอะ
ข้าวพี่แตง
แม่ตัว
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปหมูก็ได้
แล้วดู
อือหือ อย่างเงี้ยนะ ไข่มันอย่างเงี้ยนะ อืม
เหลือปูผัดผงกะหรี่ยังไม่มา เหลือปูผัดผงกะหรี่ยังไม่มา
เดี๋ยวรับปูผัดผงกะหรี่ก่อน อุ้ย
รับ pre-order ไงแล้วก็
ใหญ่มากไหนของแม่ขอดูของแม่หน่อยเร็ว
เนื้อเป็นก้อนเลย
เออ เอามา
อ่ะแล้ว
นี่จะมาทำไมอ่ะ
แม่กินเลยเดี๋ยวจะแกะเอง
ไม่เอา
กินไปเลย
ไม่เอาอิ่มแล้ว
เอาเหลือมา
แล้วก็รับ pre-order สั่งของ
เดี๋ยวกินปลาหน่อยพอ
โอ้ย หลุด
โอ้โหหวานเนื้อปูหวานมาก การกินดิลูกอ้าว
กูรู้ว่าพวกมึงอยากกินแต่ขี้เกียจแกะ
บอยกินดิลูกบอย
ครับ
มึงฟันไม่เร็วกูจะแกะพวกมึงกิน กันโดนขโมย พอกูแกะเสร็จกูรู้พวกมึงจะดึงของกูไปกิน
เกี้ยขโมยเกี้ยขโมย
ใช่ไหม
นครปฐม ขายยังไม่ลืมเลยมึง
แต่เกี้ยไม่สนใจนะ กูจะดูดปูยังไงก็ตามมันก็ขโมยของกูไปกินอยู่ดี ดูดิ
น้ำลายเขาแตก
เออเป็นก้อนอย่างนี้เลยอะเดี๋ยว
น้ำลายแตกน้ำลาย
โอ้ ฝั่งนี้ดิ คือเป็นคนกินทุกซอกทุกมุมอะนะ
ไอ้นี่อร่อย ผัดโป๊ยเซียนอร่อย ร้านนวลสีอร่อย
ฝั่งนี้ ฝั่งเล็กก่อนนะ อืม ดูเนื้อนี่ อืม จิ้มอย่างนี้เลย
หนูขอทิชชู่หน่อย
<laughs> กูโดนขโมย อืม ยังไม่กินอีก กล้ามหนึ่งดู
สงสารคนดู
อุ้ยดูดูดู เป็นเด็กผู้หญิงที่แกะปูได้เก่งมากแต่สกปรกขนาดเนี้ย ดูนะคะ อืม
ข้าวก่อน เดี๋ยวข้าวมา
อืม อร่อยอ่ะ อืม ไปก่อนแล้วดีกว่า กินกุ้งกับกินปูที่เหลือก่อนนะ